One day we'll zap away bell sounds to kiss a girl. When the rainbow's over, you kiss, no one needs to know. It's like a dream I've dreamed Peter Pan.
สวัสดีครับ ผมหมอต้น สัตวแพทย์ประจำเว็บไซต์ Dogilike.com พบกับผมและเว็บมาสเตอร์เหมียวได้ในรายการ Dog Close Up Zoom Zoom เป็นประจำทุกวันพุธที่ 4 ของทุกเดือน โดยเราจะมาซูมกันในรูปแบบภาพเคลื่อนไหว เพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพและทำตามได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับ Dog Close Up Zoom Zoom ในตอนนี้ Dogilike.com ร่วมกับ Pedigree Puppy Club จะมาแนะนำข้อมูลดีๆให้กับเพื่อนๆ ที่กำลังเลี้ยงลูกสุนัขอยู่ หรือกำลังมีแผนจะรับลูกสุนัขมาเลี้ยง มาซูมกันว่าเราควรจะต้องเตรียมตัวและดูแลลูกสุนัขในแต่ละช่วงวัยอย่างไร เพื่อให้พวกเขาเติบโตมาแข็งแรงและมีสุขภาพดี ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ
La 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 la.
ลูกสุนัขในช่วงแรกเกิดนี้เป็นช่วงที่เจ้าของจะต้องดูแลเป็นพิเศษ เราจะสังเกตได้ว่าลูกสุนัขจะยังไม่ลืมตาจนกว่าจะมีอายุได้ 10 วัน โดยการมองเห็นจะค่อยๆพัฒนาดีขึ้นที่ 2-3 สัปดาห์ ในช่วงนี้ลูกสุนัขมักจะกินและนอนตลอดทั้งวัน ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับลูกสุนัขแรกเกิดนะครับ และแน่นอนที่สุดเรื่องการกินของลูกสุนัขแรกเกิด ถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากในช่วง 24 ชั่วโมงแรก ผู้เลี้ยงควรให้ลูกสุนัขกินนมน้ำเหลืองจากแม่สุนัข เพราะเป็นนมที่ประกอบไปด้วยสารภูมิคุ้มกันที่มีผลต่อสุขภาพของลูกสุนัขนั่นเองครับ
Sleepless night, light, bright moonlight, silent.
ลูกสุนัขในช่วงนี้เป็นช่วงที่เจ้าของจะสังเกตเห็นพัฒนาการของลูกสุนัขได้อย่างชัดเจนที่สุด โดยเฉพาะการมองเห็น เราจะสังเกตได้ว่าลูกสุนัขจะมีการตอบสนองต่อแสงและการเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น ซึ่งเพื่อนๆสามารถสังเกตเห็นพัฒนาการต่างๆของลูกสุนัขดังต่อไปนี้นะครับ ลูกสุนัขจะใช้เสียงสื่อสารมากขึ้น จากเดิมจะร้องเมื่อรู้สึกหนาวหรือหิว แต่ในช่วงนี้จะเริ่มส่งเสียงร้องเมื่อไม่ได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่คุ้นเคย ในส่วนของสารอาหารหลักของลูกสุนัขในระยะนี้ยังคงเป็นนมจากแม่เป็นสำคัญ ช่วงนี้ผมแนะนำให้ผู้เลี้ยงลองสัมผัสลูกสุนัขมากขึ้นดู การสัมผัสกับลูกสุนัขเป็นเวลาสั้นๆไม่เพียงกี่นาทีต่อวัน จะเป็นการเสริมสร้างความผูกพันระหว่างเจ้าของกับลูกสุนัข ซึ่งจะเป็นการช่วยส่งเสริมพัฒนาการของสมองและอารมณ์ให้แก่พวกเขานั่นเองครับ
Just like beautiful Wednesday, it's gonna be a hopeful day. Someday soon
ลักษณะนิสัยของลูกสุนัขในช่วงนี้ ถือเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมเมื่อสุนัขโตเต็มวัยก็ว่าได้นะครับ ในช่วงนี้ลูกสุนัขจะใช้เวลาทำกิจกรรมต่างๆเพิ่มมากขึ้น เช่น การเริ่มคันฟันกัดข้าวของ มีพฤติกรรมการเรียกร้องความสนใจ การขู่ การคำราม มักจะเกิดในช่วงอายุนี้ครับ ดังนั้นในช่วงอายุนี้ ผู้เลี้ยงควรมอบประสบการณ์ทั้งในด้านบวกและด้านลบที่ถูกต้องให้กับลูกสุนัข เพื่อให้ลูกสุนัขโตขึ้นโดยไม่มีปัญหาพฤติกรรมในระยะยาว พวกเขาจะได้เข้ากับคนหรือสัตว์เลี้ยงอื่นๆได้ง่ายขึ้น ลูกสุนัขในช่วงนี้จะมีการเจริญเติบโตอย่างช้าๆ ซึ่งประสาทสัมผัสหูตาจะพัฒนาสมบูรณ์ในช่วงนี้ และฟันน้ำนมของลูกสุนัขจะถูกแทนที่ด้วยฟันแท้ครบทุกซี่ที่อายุ 7 เดือน โดยฟันแท้ของลูกสุนัขจะมีทั้งหมด 42 ซี่ ฟันบนมี 20 ซี่ ฟันล่างมี 22 ซี่ สำหรับลูกสุนัขโดยเฉลี่ยจะโตเต็มวัยที่อายุประมาณ 12 เดือน แต่ลูกสุนัขพันธุ์ใหญ่จะโตเต็มที่เมื่ออายุประมาณ 15-18 เดือนนะครับ ดังนั้นถึงแม้ว่าลูกสุนัขหลายๆตัวอาจจะดูโตเต็มวัยก่อนอายุ 12 เดือน แต่อวัยวะภายในของลูกสุนัขยังคงเติบโตและมีพัฒนาการต่อไป โดยวิธีการเลือกอาหารสำเร็จรูปที่เหมาะสมสำหรับลูกสุนัขนั้น จะต้องมีส่วนผสมของวิตามิน E เพื่อช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน มีส่วนผสมของ DHA และโคลีน เพื่อช่วยเสริมสร้างพัฒนาการทางสมอง อีกทั้งยังมีส่วนผสมของแคลเซียมและฟอสฟอรัส เพื่อช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง และที่สำคัญต้องมีส่วนผสมของโปรตีน เพื่อใช้ในการเจริญเติบโตของร่างกายด้วยนะครับ ในช่วงนี้การพาลูกสุนัขเข้าสังคมก็ยังคงเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่นะครับ นอกจากนี้เพื่อนๆอย่าลืมสอนคำสั่งต่างๆให้กับลูกสุนัข โดยควรใช้ระยะเวลาสั้นๆ แต่สม่ำเสมอ และควรแฝงไปด้วยความสนุกสนาน เพราะลูกสุนัขมักจะเบื่อง่ายเมื่อมีอายุมากขึ้นนั่นเองครับ
Bright moonlight, only one that I take from
และเพื่อให้คู่มือการเลี้ยงและดูแลลูกสุนัขฉบับวิดีโอสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ผมจึงมีคำถามที่มักพบบ่อยสำหรับผู้เลี้ยงมือใหม่มาตอบให้หายข้อข้องใจกันนะครับ
Last night.
Light, bright moonlight.
สำหรับลูกสุนัขมาใหม่ เมื่อมีอายุ 4-6 สัปดาห์ เจ้าของควรพาไปพบสัตวแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพ และถ่ายพยาธิให้กับลูกสุนัข หากลูกสุนัขมีสุขภาพแข็งแรง สัตวแพทย์จะฉีดวัคซีนให้ตามโปรแกรมดังต่อไปนี้ครับ
One day we'll zap away bell sounds to kiss a girl. It's like a dream I dream, Peter Pan for you, for you, oh my, oh oh. La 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 light, bright moonlight, silent night, you say good night. Hey, just like beautiful Wednesday, it's gonna be a hopeful day. Someday soon I'm gonna tell the rainbow I'm in
การฝึกการขับถ่ายสามารถเริ่มฝึกได้ตั้งแต่สัปดาห์แรกที่พาเขามาอยู่ด้วย โดยสังเกตว่าเขาขับถ่ายตอนไหน เมื่อเห็นว่าเขากำลังจะเบ่งถ่าย ให้รีบพาเขาไปยังบริเวณที่ต้องการให้ขับถ่าย หรือบนกระดาษหนังสือพิมพ์ที่เตรียมไว้ อย่าลืมว่าเราต้องอุ้มเขาอย่างนุ่มนวลและระมัดระวังเพื่อไม่ให้เขาตกใจด้วยนะครับ อาจจะต้องใช้ความอดทนอยู่สักหน่อย แต่ก็ไม่ยากเกินไปแน่นอนครับ
One day we'll zap away bell sounds to kiss a girl.
ลูกสุนัขแต่ละตัวนั้นชอบของเล่นที่แตกต่างกันไปตามนิสัยใจคอของพวก
Rainbow's over you kiss no one
เขา แต่ทั้งนี้ ก็ไม่ควรให้ลูกสุนัขเล่นของเล่นที่เป็นอันตรายนะครับ เช่นของเล่นที่สามารถหลุดเป็นชิ้นเล็กๆได้
Like a dream I dream,
ถ้า สุนัขมีนิสัยชอบกัดชอบแทะ เราอาจจะลองหาผลิตภัณฑ์สำหรับดูแลเหงือกและฟันมาทดแทน เพื่อลดโอกาสเสี่ยงที่ได้รับการบาดเจ็บ อีกทั้งยังมีผลดีต่อสุขภาพฟันของน้องหมาอีกด้วยครับ
One that I take from starlight.
การเริ่มต้นชีวิตที่ดีของลูกสุนัขจะเป็นอย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูของเราเองนะครับ การให้ความรัก ความเอาใจใส่ รวมถึงโภชนาการอาหารของลูกสุนัขจึงเป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นเพื่อนๆควรเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่มีสารอาหารครบถ้วนสมบูรณ์ ครอบคลุมทุกช่วงวัยของลูกสุนัข ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นลูกสุนัขของเรา เติบโตมามีสุขภาพร่างกายและจิตใจแข็งแรงสมบูรณ์ ก็อย่าลืมดูแลเรื่องการฝึกและการเล่นให้เหมาะสมร่วมด้วยนะครับ และสำหรับ Dog Close Up Zoom Zoom ในตอนนี้ ต้องขอขอบคุณการสนับสนุนข้อมูลดีๆจาก Pedigree Puppy Club เพื่อนๆ สามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดได้ในเว็บไซต์ pedigree.co.th/puppyclub นะครับ
The rainbow I'm
เพราะสุนัขไม่สามารถดูแลตัวเองได้ จึงเป็นหน้าที่ของผู้เลี้ยงที่ต้องเป็นผู้ดูแล ดังนั้นถ้าสุนัขป่วยอย่าเพิ่งโทษสุนัข
compares.
ให้กลับมาซูมดูพฤติกรรมการเลี้ยงของตัวเราเองดูก่อนว่า คุณดูแลสุนัขของคุณดีแล้วหรือยัง แล้วกลับมาพบกับ Dog Close Up Zoom Zoom ได้เป็นประจำทุกวันพุธที่ 4 ของทุกเดือน เพื่อนๆ สามารถติดตามรายการของเราย้อนหลังได้ที่ YouTube Dogilike Channel Facebook Fanpage Dogilike และเว็บไซต์ Dogilike.com สวัสดีครับ
Light, bright Light, silent night, you say good night. Hey, just like beautiful Wednesday, it's gonna be a hopeful day.